นายเจษฎาเก่งรุ่งเรืองชัยกรรมการบริษัท เจ แอนด์ บี Metal จำกัดพร้อมกับนางวรรณาเก่งรุ่งเรืองชัยภรรยาและทนายความก็ให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือบก.ปทส.ตามหมายเรียกครั้งที่2โดยนายเจษฎายืนยันนะคะว่ากากอุตสาหกรรมที่ตนเองมีถูกต้องทั้งหมดและวันนี้ก็ได้นำเอกสารหลักฐานมาชี้แจงกับพนักงานสอบสวนด้วย ด้านพลตำรวจตรีวัชรินทร์ภูสิทธิ์ผู้บังคับการตำรวจปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเปิดเผยว่า วันนี้นายเจษฎายังได้เข้ามาสอบถามข้อหาต่างๆที่มีการร้องทุกข์ของอุตสาหกรรมจังหวัดสมุทรสาครและการกล่าวโทษเพื่อเตรียมข้อมูลมาชี้แจงในภายหลัง ส่วนวันนี้พนักงานสอบสวนได้แจ้งข้อหานายเจษฎาร่วมกันและครอบครองวัตถุอันตรายจากการตรวจพบกากแร่แคดเมียมใน4คดีก็คือความผิดตามพ.ร.บ.โรงงานที่ตั้งบริษัท เจ แอนด์ บี 132 หมู่ 2 ตำบลบางน้ำจืด อำเภอเมืองสมุทรสาครซึ่งเป็นที่ตั้งของบริษัทใหญ่ ความผิดในข้อหาครอบครองวัตถุอันตรายเนื่องจากโรงงานที่ตั้งบริษัท เจ แอนด์ บี 136/2 หมู่ 2 ตำบลบางน้ำจืด สถานที่แห่งนี้ไม่ได้อยู่ในใบอนุญาตเป็นปลายทางของกากแคดเมียม ความผิดข้อหาร่วมกันครอบครองวัตถุอันตรายกรณีที่ได้ทำสัญญากับโกดังเลขที่ 70/2 หมู่ 7 ตำบลคลองมะเดื่ออำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครของนายหนุ่มในการเก็บเช่าโกดังเก็บกากแคดเมียม และความผิดข้อหาครอบครองวัตถุอันตรายกรณีเป็นกรรมการบริษัทล้อโลหะไทยเมทัลจำกัดย่านบางซื่อกรุงเทพที่นำกากแคดเมียมมาฝากไว้ค่ะ
หมายครับซึ่งนอกจากมี ความผิดตามพรบวัตถุอันตรายแน่นอนในเรื่องการพรบควบคุมอาคารนะครับพรบสาธารณสุขนะครับซึ่งเจ้าที่ทุกฝ่ายที่อยู่ในพื้นที่นะครับเขาก็พยายามดูข้อกฎหมายอยู่แล้วก็ถ้าพบความผิดเขาก็จะมาแจ้งความกับเราเพิ่มเติมครับอย่างที่บอกนะครับเขาเป็นแหล่งต้นกำเนิดนะครับเมื่อ ขายแล้วนะครับหรือว่ามีการขนส่งออกมาแล้ว หรือว่ามาถึงปลายทางแล้วเกิดความเสียหายกับบุคคลที่3หรือ มีการกระทำผิดกฎหมายเขาต้องรับผิดชอบด้วยครับ
พลตำรวจตรีวัชรินทร์เปิดเผยว่าการพูดคุยกับนายเจษฎาถึงการซื้อขายกากแคดเมียมพบว่ามีการทำสัญญากับบริษัท Bow and Beyond จำกัดซึ่งตกลงขายให้ตามน้ำหนักกิโลกรัมละ1บาท25 สตางค์ โดยในสัญญาบริษัท เจ แอนด์ บี เป็นผู้ซื้อที่จะรับไปกำจัดแต่ว่าเมื่อสอบถามต่อนายเจษฎาก็ยอมรับว่าตอนแรกจะพยายามส่งออกไปหลอมที่ประเทศลาวโดยมีคนจีนนั้นรอรับซื้อซึ่งที่ลาวมีบริษัทที่สามารถแยกแคดเมียมทองแดงและสังกะสีได้ค่ะปรากฏว่าก่อนที่จะส่งไปนะคะที่ลาวก็มีนายจางติดต่อเข้ามาซื้อกากแคดเมียม 5,000 ตันจึงขายให้กิโลกรัมละ8บาท25 สตางค์ซึ่งนายจางเนี่ยก็จัดรถมารับไปเก็บไว้ที่จังหวัดชลบุรีและนายจางก็พยายามขายต่อให้คนอื่นอีกทีโดยไม่ให้นายเจษฎารู้ว่าขายให้ใคร ส่วนล็อตที่จะส่งไปลาวก็ยังอยู่ในระหว่างการเจรจาไม่มีการตกลงที่แน่ชัดค่ะแต่ตำรวจเชื่อว่าการประเมินราคาไม่น่าจะต่ำกว่ากิโลกรัมละ8 บาท 25 สตางค์ตามที่ขายให้กับนายจาง ซึ่งพลตำรวจตรีวัชรินทร์ยืนยันว่าการที่บริษัทนำกากแร่ไปขายต่อถือว่าผิดวัตถุประสงค์ในสัญญาซื้อขายเพราะบริษัทนั้นมีใบอนุญาตกำจัดและสัญญาซื้อขายก็ระบุว่าซื้อมากำจัดโดยจากการสอบถามนายเจษฎาก็ยืนยันว่ามีเครื่องมือในการกำจัดกากแร่แต่เครื่องมือนั้นอยู่ระหว่างการซ่อมแซมทำให้ยังไม่สามารถใช้กำจัดกากแร่ได้ค่ะ ซึ่งตำรวจก็เชื่อว่าวัตถุประสงค์ในการซื้อกากแร่จากบริษัท Bound and Beyond ก็เพราะว่าต้องการซื้อแล้วก็มาขายต่อมากกว่าที่จะซื้อมาแล้วกำจัด สำหรับการทำงานของตำรวจปทส.นะคะก็ได้รวบรวมหลักฐาน โดยจะนำข้อมูลไปเทียบเคียงกับการตั้งคณะกรรมการสอบสวนของกระทรวงซึ่งหากพบว่ามีเจ้าหน้าที่รัฐเกี่ยวข้องก็จะส่งเรื่องให้บก.ปปป.ดำเนินการทางกฎหมายโดยตอนนี้นะคะก็ได้ประสานให้กับบก.ปปป.เรียบร้อยแล้วค่ะ